สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามา ชิมน้ำปลาร้านะคะ ต้มสุกของเจ๊นุชนะคะ ต้มใส่ใบ คะน้าเม็กซิโกนะคะ ก็ปรุง น้ำสำเร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำยำขนมจีนกันนะคะ วันนี้ ขั้นแรกเลยนะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าก่อนเลย นะคะ ใส่1 ทัพพีครึ่งเลยนะคะ จริงๆปรุงสำเร็จแล้วนะคะ สามารถเอาไปตำส้มตำเอาไปใส่พริกได้เลยนะคะ แล้วก็ ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวนิดนึง ใส่พริกป่นนะคะ ก็ คนเลยค่ะ หอมมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องนะคะ นี้เรา มี หอมแดงซอยนะคะ หั่น มีถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มี ชอบแตงกวานะคะ ก็ใส่แตงกวา แล้วก็ พวกไส้กรอกโบราน่านะคะ ลูกชิ้นปลาไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีผักชีใบเลื่อยก็เอามาใส่ แต่พอดีวันนี้ที่บ้านไม่มีนะคะ ชิมรสชาติก่อนเนาะ ก่อนใส่เส้น อยากได้น้ำปลานิดหนึ่ง
เดี๋ยวเอาข้าว
ผมจิต
ทำอะไรอยู่นะ
ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สด
ใช่ ไลฟ์ด้วยกันไหม
อ่าฮะ
นี่ไงน้ารามกำลังจะทำอะไรเนี่ย
มันไม่สวดรองเท้าอ่ะทำไมไลฟ์สดไลฟ์ได้
ฮะ
ไม่ทำทำได้ทำเดี๋ยวเราจะ
ครับ
มาเดี๋ยวแม่จะเอาข้าวให้พี่ข้าวหอมแป๊บนึง
ถ้ามันจะต้มไหมหรือไม่ต้ม
ต้มอะไรครับ
อันเนี้ยต้องต้มไหม
ไม่ต้มหรอกครับ เอาขนมจีนใส่เฉย
แล้วจะอยากมันร้อนร้อนร้อน
ๆเหรอ นี่ไงขนมจีน
ใช่ เอาไปใช้ก่อนเลยเดี๋ยวเราจะเอาเดี๋ยวเราจะจุดไฟ
ครับ เหรอ
เราจะจุด
แล้วเราใส่หัวกุ้งก็พอ มันจะเยอะเกินไปเพราะไม่มีคนกินกับเรา
หอมคนก็ได้อ่ะเดี๋ยว
เอาคน
แต่แล้วเดี๋ยวแม่เอาข้าวพี่ข้าวหอมนิดนึง พี่หอมข้าวไข่ดาว
แล้วก็หกใส่ป้านะ อ่ะ คนให้กล้องเห็น
เขาไม่ปักอย่างนั้นหรอก
อ่ะ
คนข้าวหอมคนอย่างนี้เออลองกระเด็นแม่เอาข้าวก่อน
นี่นะคะ ให้กล้องดูชัดๆ เยี่ยมมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่มะนาวนะคะ คือรสชาติมันจะพอดีอยู่แล้ว แต่พอใส่มะนาวมันก็จะออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะสำหรับคนชอบกินเปรี้ยว นี่ก็ใส่ปลาแค่ซีกเดียวนะคะ ก็เปรี้ยวก็รสชาติกำลังดีนะคะ งั้นขอถ่ายทอดแค่นี้ค่ะ